รายงานข่าวด่วนนะครับ วันนี้ DVG Channel ขอรายงานว่า วันนี้จะแคสเกมลงมือถือนะครับ วันนี้พอดีคอมเกิดปัญหานิดหน่อย ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอแจ้งให้ทราบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปชมคลิปกันเลย
โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนก็ดีเช่นเคยว่าผมกับเกม Roblox กันอีกแล้วมีชื่อว่า Oh This Map Backroom อันนี้ก็เป็น map ที่เกี่ยวกับวันนี้ก็อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า The Backroom Gmod นะครับผม ก็ วันนี้นะครับข่าวด่วนนะครับวันนี้ผมอาจจะต้องทำการนะผมลงคลิปในมือถือไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้คอมผมกำลังซ่อมอยู่นะครับพอดีเกิดเสียกระทันหันเนาะมันขึ้นจอฟ้าบ่อยมากนะครับจังหวะนี้นะครับเราก็จะไป Backroom กันดีกว่าครับผู้ชมครับก่อนที่ผมเกาะใครไม่รู้ว่าถ้าผมจะรอดหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะผมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็วิ่งมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าผมจะรอดหรือเปล่าฮะแล้วอะไรดำๆวิ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะผมไม่รู้เหมือนกันเนาะคุณผู้ชมฮะหลงทางแล้วเปล่าวะก็ขออย่าให้เจออะไรแล้วกันนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้คอมผมอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆคุณผู้ชมพอดีคอมผมอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเสียบไมค์นะครับเอ้าอุ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอฮะฮะมาแล้วเหรอเดี๋ยวอย่าไปทัดตั้งตัวเลยเดี๋ยวผมยังไปทัดตั้งตัวเลยเดี๋ยวผมยังไปทัดตั้งตัวอะไรเสียงคนมีเสียงคนหัวเราะแม่งยังไม่ทันตั้งตัวเลยมึงมาแล้วเหรอ <laughs> เอ็งมาแล้วเหรอเรายังไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะคือมาแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่ทันตั้งตัวเลยมาแล้วเหรอเดี๋ยวมีคนโดน monster ตบไปแล้วหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วคุณผู้ชมมีคนถูก monster ตบไปแล้วหนึ่งตัวครับคุณหนึ่งคนแล้วครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้นะ ชิปแล้วไงคุณผู้ชม แม่จะออกกูจะออกได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชม ใคร เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้เนาะ เฮ้ย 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 หลง ชิป ชิปแล้วคุณผู้ชมครับ ชิปแล้วครับ สวยแล้วครับ หลงทาง ผมหลงทางครับคุณผู้ชมครับ ผมหลงทางแล้ว เอ้า ทางไหนวะ ชิป <laughs> ผู้ชมผมหลงทางว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กล้อง กล้อง แล้วมันไปทางไหนอะ เฮ้ย ที่ไหนอะ อย่าบอกนะ เอ้า เอ้า เราวนกลับมาที่เดิม ชิป เอ้า ชิปหายแล้วคุณผู้ชม ชิปแล้วครับ ผมเอาชิปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมวนกลับมาที่เดิม <laughs> วนกลับมาที่เดิม ไม่ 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 เป็นไปไม่ได้ เราวิ่งไปทางนี้บอกครับ จะไม่ผิด คุณผู้ชมครับ ใช่เปล่าวะ เราไปทางนี้ป่ะเนี่ย จะไม่ผิดนะ ตรงไหนวะ ชิป นี่ วิ่ง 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 เฮ้ย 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 อะไร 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 เฮ้ย มีใครโดน ใครโดน ใครโดน กูไปอยู่ กูไปอยู่แล้วเว้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวใครตัวมันเด้อเพื่อน เฮ้ย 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 ตกใจ เฮ้ย นั่นอะไรอะ กูหนี หนีก่อนดีกว่า กูหนี หนี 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 หนีก่อนแล้วเว้ย กูไปอยู่แล้ว แม่งตามหลังตูอยู่เปล่าวะ เฮ้ย มาตามหลังตูเปล่าวะ เฮ้ย ขนลุก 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 ลุก ขนลุกจริงๆคุณผู้ชม ขนลุก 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 เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกจริงๆคุณผู้ชม ขนลุกมาก เฮ้ย ตรงไหนอีกอ่ะ เฮ้ย มันมีอีกเหรอ ยังจะมีอีกเหรอ เสียงโคตรดังเลย เฮ้ย ไปแล้วโว้ย ไปแล้ว ไปแล้วโว้ย ไปแล้ว ไปแล้วครับ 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 ไปแล้วเว้ย เฮ้ย เรียบร้อยคุณผู้ชม ชนะแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้ย กว่าจะผ่านมาได้เนาะ ก็โอเคคุณผู้ชมครับ ผมว่าแมปนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ คุณผู้ชมฮะ ก็เป็นว่าใครก็ตามผมที่ชอบแมปนี้เนาะ ก็ เอาเป็นว่านะครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมผมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมก็อย่าลืมผมที่จะ ทำการกดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็โอเคครับ คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อยเนาะ คงไม่เป็นไรนะครับ